เลยทีนี้ยาวเลยเพื่อน คูณ17แล้วทีนี้ยาวเลยมาอีก 6,000 ยาวเลยอีก 4,500 ยังไงเพื่อน 4,080 บาทนะ รวมทั้งหมด 35,000 เพื่อน ขนลุกเลยครับโอเค เอา ได้อยู่นะเพื่อนนะ มาอีก 1,400 รู้เรื่อง 50,200 ครับ
คำเตือน คลิปนี้ทำมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ควรทำตาม เด็กอายุต่ำกว่า 2 ขวบควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ
กราบสวัสดีมิตรรักแฟนปั่นทุกท่านนะครับเรามาอยู่ที่จูราสสิกของค่าย PG เหมือนเดิมนะจาก GG789 นะเพื่อนนะมา วันนี้รีบหน่อยนะเพื่อนนะ นี่อาจจะแรรีบๆหน่อยนะเพื่อนนะ เฮ้ย ยังไงแล้วยังไง ดูทรงก่อนนะเดี๋ยวดูทรงก่อนนะเพื่อนนะ ทรงอย่างนี้เราไปยังไงดีนะ ต้องให้เขา ไหลหน่อยนะเพื่อนนะ แต่ละเพาต้องให้เขาไหลหน่อยนะ ผมมีเวลาไม่เยอะนะเพื่อนนะวันนี้นะ ผมจะรีบหวดให้เพื่อนดูนะ เบ็ดร้อยก่อน ยังไม่ไหลนะเพื่อนยังซื้อไม่ได้นะ ซื้อไปก็เงียบนะเพื่อนนะ โอ้โห วายมายังไม่แตกเลยนะเพื่อนนะซื้อไปก็เงียบนะเพื่อนนะอย่างนี้ เดี๋ยวขอกลับไปเบ็ด30ก่อนนะเพื่อนนะ มา ไหลไหมไม่ไหลนะเพื่อนนะ โอ้โห รอเขาไหลหน่อยนะเพื่อนรอเขาไหลหน่อยนึงแล้วเราจะซื้อเลยนะ ขอจังหวะให้เขาไหลหน่อยนะ สวย ไม่ไหลนะเพื่อนหมดเกือบหมดทุกเปานะเมื่อกี้นะ4เปา ก็ยังไม่ไหลนะ ไหลแล้วเพื่อนไหลแล้วไหลแล้วไหลแล้วเพื่อน จังหวะนี้ไหลไปที่คูณ4นะเพื่อนนะ ซื้อที่ เบ็ดตันที่เบ็ด100นะเพื่อนซื้อที่เบ็ด100นะ เข้ามาเลยโอ้โหได้แค่4นะ มา เรามาดูกันนะเพื่อนว่าจะไปได้ถึงแค่ไหนนะ โอ้โห แงบ แงบไหมเพื่อนแบบนี้ ไหลหน่อยลูก ไหลหน่อยลูก free spin เข้ามา free spin เข้ามา ไหลหน่อยลูก อย่านิ่งอย่างนี้อย่านิ่งอย่างนี้สิลูก มาเพื่อนมาเพื่อน ไหลหน่อยลูกไหลหน่อยลูก ไม่ต้องเยอะหรอกแต่ขอไหลหน่อยลูก โอ้โห เราไม่ได้อะไรเลยเนี่ยเพื่อน โอ้โหนี่เราไม่ได้อะไรเลยนะครับเนี่ย แย่แล้วเพื่อนอย่างนี้แย่นะเพื่อนนะ มาหน่อยมาหน่อย โอ้โหเพิ่งจะมาไหลนะเพื่อน มันเพิ่งจะมาไหลนะ ได้คืนมาครึ่งหนึ่งนะเพื่อนซื้อไป 5,000 นะ เดี๋ยวผมจะซื้อต่อเอ้า แล้วจังหวะนี้ได้หมุนฟรีอีก2รอบนะเพื่อนนะ ยังไง หมุนสุดท้าย มา ยืดหน่อยยืดหน่อย ยืดหน่อยเพื่อน โอ้โหได้มีอีก300นะเพื่อนนะ 3,600 เราขาดทุนไป 1,500 เองนะเพื่อนนะเดี๋ยวเราซื้อต่อเลยนะ เดี๋ยวเราซื้อต่อเลยนะ เดี๋ยวเราซื้อต่อเลยนะ จังหวะนี้ขอ และเพาที่6ยังไงเพาที่6ขออีกอันหนึ่งสวยเลยครับเพื่อน เข้าทั้งหมด5เพานะเพื่อนได้10สปินนะเพื่อนมา ขอให้ไหลนะไม่ไหลก็เนี่ยมีภูเขาไฟช่วยเราได้อยู่นะเพื่อนนะ ขอให้แตกทุกสปินนะแค่นั้นพอเลยนะเพื่อนไม่ต้องแตกจนไหลเยอะแยะขนาดนั้นนะ ขอแค่มันแตกอะเพื่อน มันโอเคอยู่นะถ้ามันแตกอะแต่ตอนนี้มันไม่แตกเลยนะเพื่อนดูดิ เหลือเชื่อเลยนะ เมื่อกี้เราได้ภูเขาไฟเยอะมากเลยเพื่อน สปินทีหนึ่งภูเขาไฟทีหนึ่งนะถ้าไม่แตกก็ยังมีภูเขาไฟมาช่วยนะแต่ตอนนี้ไม่ได้อะไรเลยนะเพื่อนนะ เอาอะไรได้2ภูเขาไฟมาช่วยนะเพื่อน รางวัลรวมเราเพิ่งได้150นะเพื่อน เพิ่งได้150นะเพื่อนเอาแล้วเข้ามาแล้วเพื่อน13,000ครับเพื่อน เข้ามาแล้วครับ เข้ามาแล้วเพื่อน13,000เราได้คืนแล้วนะเพื่อนนะ มาครับเพื่อนเราได้คืนแล้วนะ หลังจากนี้เป็นกำไรของเรานะ2 bet นะ2 bet คือกำไรของเรานะเพื่อน มาครับมาครับอ้าวแล้วได้ free spin มาอีก1อันนะเพื่อนนะ โอเคโอเค ชื้นหน่อยอย่างงี้ชื้นหน่อย เอาแล้วเข้าอีกครับเพื่อนได้มา 4,000 เพื่อนมาแล้วครับมันมาแล้วครับมาอีก14,000เพื่อน14,000แล้วเพื่อน ยาวเลยทีนี้ยาวเลยเพื่อน คูณ17แล้วทีนี้ยาวเลยมาอีก 6,000 ยาวเลยอีก 4,500 ยังไงเพื่อน 4,080 บาทนะ รวมทั้งหมด 35,000 เพื่อน ขนลุกเลยครับ 35,000 ครับผม นึกว่าจะแงบแล้วนะเพื่อนนะและได้ free spin เข้ามาอีกอันหนึ่งนะเพื่อนนะ นึกว่าจะแงบแล้วนะ ตอบกี้ขนลุกเลยนะพอนะพอนะ จบจากนี้เราพอนะเพื่อนนะ ต้องหยุดนะ ถือว่ายังดีนะยังได้คืนมานะเพื่อนเพราะตอนแรกไม่ไหลเลยนะ โอเค เอา ก็ได้อยู่นะเพื่อนนะ มาอีก 1,400 รู้เรื่อง 50,200 ครับ ชื้นเลย โอ้โหนึกว่าจะแงบ เข้ามางี้ชื้นเลยนะเพื่อน มีอะไรให้ทำต่อนะเพื่อนนะ ยังมีทำคลิปให้เพื่อนดูได้ต่อนะอย่างนี้นะ ไปครับ ไปเพื่อน เข้าไปเล่นกันดูได้นะเพื่อนนะ GG789 เนี่ยอย่าไปท้อมัน หวดให้รู้อ้าวอ้าวแล้วจังหวะนี้ยังไง ยังไง scatter จะเข้าอีก จะ โอเคเพื่อนวันนี้เอาแค่นี้พอนะเพื่อนนะ ไปลองเล่นกันดูครับจูราสสิกจากค่าย PG นะเพื่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ